ช่างชาร์ปครับวันนี้จะมาสอนอะไรครับ
วันนี้ครับจะมาสอนการไล่ลูก circuit ครับ โดยนี่ครับจะเป็นกันดูดครับตัว main ครับ อาร์ ซี บี โอ ขนาด ห้าสิบ แอมป์ครับตัวการ์ตูนนะครับแสงสว่างนะครับเต้ารับและเครื่องปรับอากาศและเครื่องทำน้ำอุ่นครับโดยถ้าเกิดไฟรั่วขึ้นมานะครับตัวตู้นะครับก็จะตัดนะครับที่ตัว main โดยเรานะครับจะทำการจำลองนะครับการเกิดไฟรั่วขึ้นมา นี่นะครับตัว อาร์ ซี บี โอ ของเราก็จะตัดการทำงานนะครับ โดยถ้าเราเอาขึ้นนะครับเบรกเกอร์ก็ยังไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับยังเกิดไฟรั่วอยู่นะครับผมนะครับจะมาสอน trick ง่ายๆครับปิดลูกเบรกเกอร์ย่อยทั้งหมดออกก่อนนะครับ เราปิดนะครับเพื่อเป็นการตัดวงจรนะครับภายในบ้านทั้งหมดครับ หลังจากนั้นนะครับเราทำการ on อาร์ ซี บี โอ นะครับไปนะครับเราจะมาไล่ครับว่าวงจรไหนครับมีปัญหาโดยทำการเปิดทีละตัวครับ ห้องครัวนะครับเปิดขึ้นไปปุ๊บเบรกเกอร์ main ตัดนะครับแสดงว่าห้องครัวนะครับเกิดไฟรั่วอยู่ครับ โดยถ้าหากเราเอาเต้ารับอันนี้ออกนะครับเบรกเกอร์ก็จะทำงานได้ตามปกติครับ